สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานวันสถาปนาครบรอบ 95 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา 6:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ต่อจากนั้นทรงบาทร่วมกับคณะผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสครบรอบ 95 ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยเมื่อปี 2460 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำเนินงานเพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพศักยภาพการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวของไทยที่ติดใน 200 อันดับมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทรงเปิดแพรคลุมป้ายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการเกี่ยวกับวังวินเซอร์ซึ่งเป็นพระตำหนักที่สร้างขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสำหรับเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศออกแบบโดยสถาปนิกชาวอังกฤษต่อมาใช้เป็นโรงเรียนข้าราชการพลเรือนสถานที่จัดการเรียนการสอนของคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของสนามกีฬาแห่งชาติ ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้แทนสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้บริหารคณาจารย์ข้าราชการนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน พุทธศักราช 2555 จากนั้นทรงพระดำเนินขึ้นชั้น 2 อาคารมหาจุฬาลงกรณ์ทรงเปิดแพรคลุมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ และทรงพระดำเนินไปสถาบันขงจื้อแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเปิดนิทรรศการภาพแห่งผลสัมฤทธิ์จัดขึ้นเพื่อร่วมฉลองในโอกาสที่สถาบันขงจื้อก่อตั้งครบ 5 ปีสถาบันแห่งนี้ช่วยเปิดประตูของจีนออกสู่สังคมไทยขณะเดียวกันเป็นเหมือนสะพานเชื่อมประสานความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงดนตรีไทยร่วมกับวงดนตรีบ้านปลายเนินและวงสายไหมจามจุรีรวมทั้งทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 ทั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชนิพนธ์บทถวายพระพรชัยมงคล รวมทั้งระบำพระราชทานขึ้นใหม่เป็นการเฉพาะ
แก่เจ็บตายเป็นทุกข์โศก
ในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางศิลาฤกษ์อาคารสยามสแควร์วันของสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลา 13 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณก่อสร้างอาคารสยามสแควร์วันในการนี้ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารสยามสแควร์วันและทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาและแบบจำลองอาคารซึ่งสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้สินค้าและบริการในรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ทันสมัยตั้งอยู่บนพื้นที่ 8 ไร่ออกแบบเป็นอาคาร 7 ชั้นและใต้ดิน 2 ชั้นตามแนวคิดเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารวิจัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเปิดแพรคลุมป้ายชื่อศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเดิมศูนย์แห่งนี้เป็นห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์เพื่องานคุ้มครองผู้บริโภคมุสลิมคณะสหเวชศาสตร์ต่อมาได้ยกฐานะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเพื่อพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลจนได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติในฐานะหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาลแห่งแรกของโลก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทยคณะครุศาสตร์ทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารพระมิ่งขวัญการศึกษาไทยซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 50 พรรษา ได้รับพระราชทานชื่ออาคารว่าพระมิ่งขวัญการศึกษาไทยและเพื่อทดแทนอาคาร2คณะครุศาสตร์ที่เก่าแก่โดยเป็นอาคารรูปตัว L ใช้จัดแสดงนิทรรศการผลงานพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีห้องทรงงานห้องสมุดห้องประชุมและแสดงดนตรี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้ายสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่รื่นรมรวบรวมพันไม้นานาชาตินานาชนิดให้นักเรียนนักศึกษาค้นคว้าอันเป็นการปลูกฝังและปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นประโยชน์และคุณค่าของพันไม้โอกาสนี้ทรงปลูกต้นสิรินธรวัลลีไม้เลื้อยชนิดใหม่ของโลก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารศูนย์กีฬาและนันทนาการทรงเปิดแพรคลุมป้ายศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยศูนย์กีฬาแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 2552 เพื่อสนับสนุนการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพประกอบด้วยสนามแบดมินตันสระว่ายน้ำห้องฟิตเนสห้องแอโรบิกและโรงยิม